ไปนา ไปนาไปเห็นปลาข่อน เต็มทุ่งนาเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เลยได้จับปลาข่อนเนาะจับใส่รถจับใส่รถแบบว่าขึ้นฮอดเอื้อยหั้นนะเห็นปลาอยู่บ้านเอื้อยบ่ค่อยมีปลากินเนาะเอื้อยอยู่ไทยนะขึ้นฮอดโอ้ยกูจับปลาไปให้เอื้อยกินก่อนนะว่าซั่นนะก็เลยได้จับปลาลงไปจับปลาจับลงใส่รถกระบะท้ายรถกระบะหานะเต็มรถกระบะจับปลาได้เต็มรถกระบะเลย
เออ อ๋อ ค่ะ
พอตอนนี้ก็ไปล้างไม้ล้างมือออกแล้วก็เลยขี่รถขับรถไปว่าสิไปหาเอื้อยอยู่ไทยนั่นล่ะ ขับรถไปสิเอาปลาไปให้เอื้อยก็เลยแวะเติมน้ำมันเติมน้ำมันน่ะนะ แวะเติมน้ำมันรถ แล้วก็เลยลงไปเบิ่งน่ะนะลงไปเบิ่งปลาเบิ่งหยังท้ายรถน่ะนะเป็นจังไดลงไปก็ไปเบิ่งรถอ้าวบ่แม่นรถเจ้าของตัวนี้รถเอื้อย
ค่ะ ไปหาเอื้อย
แม่นสิไปหาเอื้อย
แต่ว่าไปขับรถเอื้อย
ขับรถเอื้อยสิไปหาเอื้อยก็เลยว่าเอ้าคือได้ขับรถเอื้อยวะ ทะเบียนรถเอื้อยก็ หยังก็9982
อ๋อ ว่าสิไปหาเขาแต่เจ้าของเผลอไปขับรถเขา
แม่นไปขับรถเขาว่าไม่รถเจ้าของ
อ๋อ
ลงไปเติมน้ำมันแม่นว่ารถเขา
อ๋อ
คือขึ้นหอดเขาคักบ่
ขอบคุณน้องที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ ที่ฝันว่าจับปลาใส่รถกระบะนะคะ ใส่กระบะเต็มเลยแล้วก็ปลาก็เต็มไปหมดนะคะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรบ้างเต็มรถไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ เขาก็ขับรถเนี่ยขับรถคันนี้บรรทุกปลาเนี่ยจะไปหาเพื่อนเอื้อย เอื้อยก็คงจะเป็นคนรู้จักคนสนิทเนาะเขาบอกว่าจะไปหาเอื้อยนะ แล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ยขับรถไปถึงปั๊มน้ำมันนะก็ไปเติมน้ำมันแวะลงปั๊มน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ลงไปดูรถอ้าว ปลาก็ยังเต็มรถเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าเป็นรถของคนที่น้องอ่ะจะไปหาอ้าวก็เลยแบบอ้าวเป็นยังไงเอ่ยฝันนี้ก็คือเขาหมายถึงแบบนี้เขาหมายความว่า เป็นสำนวนไทยเป็นสำนวนไทยที่บอกว่าเนื้อเต่ายำเต่าก็หมายความว่าเอากำไรหรือดอกเบี้ยไปลงทุนค้าขายโดยที่ไม่ต้องควักทุนนะคะก็คือไม่ต้องใช้ต้นทุนอ่ะก็คือว่าน้องคนเนี้ยที่ฝันเนี่ยเขาก็ไปจับปลาจับ ใส่ในกระบะใส่ไปใส่ไปใส่ไปนะแล้วก็จะไปหาเพื่อนคือไม่รู้ว่าไปขายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือว่าเขาหมายความว่าเนื้อเต่ายำเต่าอ่ะก็คือแบบไม่ต้องลงทุนอ่ะปลาก็จับเอาข้างทางแล้วปรากฏว่ารถก็อ้าวมันเป็นรถของคนที่เราจะไปหาอ้าวก็แสดงว่าเขาเรียกว่าเนื้อเต่ายำเต่านะสำหรับเรื่องของภาษาไทย สำนวนการใช้ภาษาไทยอันนี้นะคะก็จะเริ่มจากที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยทรงเป็นห่วงใยเรื่องของการใช้ภาษาไทยของคนประเทศของเรานะคะของพวกเราเลยนะคะพระองค์เป็นห่วงใยห่วงมากห่วงมากเนื่องจากว่า แต่ละคนน่ะก็จะใช้ภาษากันที่ผิดๆบางทีก็ภาษาวิบัติบางทีก็แบบคิดค้นคำศัพท์ใหม่กันขึ้นมาแบบโอ้โหวิบัตินะอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วทีนี้แล้วพอพระองค์แบบมีความเป็นห่วงห่วงใยมันก็เหมือนแบบหลักเศรษฐกิจพอเพียงอะที่มี มี 3 ห่วง 2 เงื่อนไขประมาณนั้นแหละก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้กับประชาชนนำไปใช้เนี่ยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2542 นะอันนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่สำหรับวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงริเริ่มโน้นตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2505 แต่ทีนี้รัฐบาลก็เพิ่งจะประกาศใช้ว่าให้วันที่ 29 ของ 29 กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2542 ซึ่งก็ครบ 23 ปีในปีนี้นะคะแล้วทีนี้ทะเบียนรถของคนที่น้องคนฝันเนี่ยจะไปบ้านเขาอะทะเบียนรถก็คือ 9982 ซึ่งก็มองแล้วก็คือวันถ้าแยกเลขออกมาก็คือวัน 29 ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะแล้วก็ 89 นะคะ 89 ก็คือ 8998 เนี่ยเป็นพระชนมายุของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะแต่ถ้า 28 เนี่ยก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วให้ความสำคัญไปที่เลข 23 กับเลข 29 นะคะถ้าสมมุติว่าไม่ออก 23 ก็จะออก 29 นะคะก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่าเราต้องคอยดูซิว่าเราก็ระมัดระวังเหมือนกันเฮ้ยเอาไว้ซะหน่อยเอาไว้ซะหน่อย 29 29 ด้วยนะถ้าใครอยากได้ 89 ก็เอาไปนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องของสำนวนไทยที่ว่าเนื้อเต่ายำเต่านะคะ